เข็มขัดเก่าแลกรถใหม่ ใครจะไปคิดว่าเข็มขัดนากเก่าเส้นเดียวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ได้เป็นคันๆ
จะเปลี่ยนเป็นรถ
ลูกค้าเดินทางมาไกลนะครับลูกค้ามาแต่เขมราฐนะครับร้อยกว่าโลมาที่จิ้นเฮงหลีอุบลนะครับ
เข็มขัดนากที่ใครหลายคนคิดว่าไม่มีค่า บางท่านแล้วว่าเพิ่งขายไปได้แค่ห้าหมื่นเอง ไปเราไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อนหลอมของเส้นนี้กัน
ที่สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังหลอมนะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง กรัมนะครับ เปอร์เซ็นต์หลังหลอมอยู่ที่ สามสิบแปด เท่าเดิมเลยนะครับผม
จะขายได้เท่านี้นะครับ
เป็นนากอีกหนึ่งเส้นที่ได้ราคาสูงมากๆ ในยุคราคาทองแบบนี้อย่าไปขายเข็มขัดนากทิ้งในราคาหลักหมื่นกันนะ จินเฮงหลีรับซื้อทองทุกแบบทุกสภาพเลยนะนากและแพลตินัมเราก็รับซื้อ
เงิน
มีหน้าร้านเปิดมา หกสิบ ปีแล้วใครส่งมาขายได้ค่ะ
อยู่